ผมจะออกนอกเรื่องนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดคนเดียวเดี่ยวๆให้ไปถ่ายผมที่บ้านนะครับผมจะขอเวลาพี่น้องประชาชน ไม่เกินครั้งละ30 นาที ผมจะเขียนสารถึงนายกรัฐมนตรีและพี่น้องชาวไทย นะครับ อย่างที่สองผมจะเขียนสารถึง นายกรัฐมนตรีฮุนเซนและพี่น้องชาวกัมพูชานะครับผมคิดว่าบ้านเมืองของเราเวลานี้คับขันมากความจริงผมอยากจะพูดถึงเรื่องดร.เจิมศักดิ์ซึ่งคาบเกี่ยวกันกับเรื่องทหารผมไม่มีโอกาสได้ฟังดร.เจิมศักดิ์พูดแต่ผมก็รักใคร่เมตตาดร.เจิมศักดิ์เหมือนเดิมถึงแม้ดร.เจิมศักดิ์จะเปลี่ยนไปเพราะว่าดร.เจิมศักดิ์เป็นคนตั้ง วิทยุ Watchdog นะครับซึ่งมีหุ้นส่วนสำคัญ2คนผู้ก่อตั้งคนหนึ่งชื่อว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผู้ก่อตั้งอีกคนหนึ่งชื่อว่าเจิมศักดิ์ แล้วรายการที่ Watchdog เนี่ยโด่งดังก็คือรายการมองต่างมุมเพราะฉะนั้นเจิมศักดิ์ก็มีสิทธิที่จะมองต่างมุมแต่ต้องมองด้วยความสุจริตใจมองด้วยความเที่ยงธรรม ผมกลับมาเมื่อวานนี้บังเอิญได้ฟังรายการวิทยุ ช่อง 11 เจิมศักดิ์ได้พูดโดยไม่ออกชื่อผม แต่ว่าผมเข้าใจว่าพาดพิงถึงผมในทางที่เป็นการเสียดสีนิดหน่อย พูดถึง ลูกแม่น้ำเจ้าพระยากับลูกแม่น้ำนายซึ่งเป็นบทความของผมบทความหนึ่งที่จริงๆแล้วไม่ได้ต้องการยุให้ทหารปฏิวัติ แต่ต้องการให้ลูกแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยได้เห็นความกล้าหาญของลูกแม่น้ำร่วมกับประชาชนในการเดินขบวนเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ ผมคิดว่าทหารเวลานี้ไม่กล้าเพราะว่าผู้บังคับบัญชา ห้ามเอาไว้หรือไม่มีธรรมเนียมก็เลยไม่กล้า ทหารอียิปต์ไม่แต่มานะครับเขาประกาศด้วยว่าวันนี้เขามา5คนวันนี้เขาจะมา15คนอีกวันเขาจะมา25คนจนรัฐบาลรู้สึกตัวและจนกองทัพรู้สึกตัว ผลที่สุดเมื่อมันเกิดเข้าด้ายเข้าเข็ม คนก็นึกว่าเขาจะมารัฐประหารเพราะเขาลากเอารถถังออกมา3คัน แต่รถถังนั้นหันกระบอกปืนไปที่ตำรวจแล้วบอกว่าถ้าตำรวจยิงประชาชนวันนี้รู้เรื่องนะครับ <coughs> ผมไม่ได้ยุให้ ตำรวจกับทหาร ทะเลาะกันนะครับ ผมยกตัวอย่างทหาร2ประเทศดร.เจิมศักดิ์จำที่ปากไปแต่จำไปผิดคือไปพูดว่าทหารตุรกีกับทหาร สเปนความจริงเป็นทหารโปรตุเกสนะครับทหารโปรตุเกสกับทหารตุรกีนี้รู้จักวิธีที่จะร่วมมือกับประชาชน เพื่อสร้างประชาธิปไตยอย่างไร เมื่อเผด็จการโดยการเลือกตั้ง สามารถ ปล้นประชาธิปไตยได้ ทหารตุรกีกับทหารโปรตุเกสก็รู้จักวิธีใช้อำนาจเอาประชาธิปไตยนั้นมาคืนประชาชน เราจะไม่มีเวลาพูดโดยละเอียดนะครับผมจะพูดสั้นๆอีกนิดเดียว อย่างเรื่อง MOU เนี่ยนะครับ ผมจะพูด 3-5 หัวข้อเท่านั้นแหละแล้วเราจะได้เลิกเถียงกันต่อไปนะครับ ที่ผมว่ารัฐบาลหูหนวกนั้นรัฐบาลตาบอดอีกด้วยนะครับเรื่อง MOU เนี่ย คุณหมอทั้งสามถามผมว่าอาจารย์เรื่องมันเป็นอย่างนี้อาจารย์จะให้ผมเชื่อใคร ผมบอกว่าถ้าหมอตั้งคำถามว่าจะเชื่อใครเนี่ย หมอจะไม่ได้เห็นคำตอบหรอกเพราะว่าหมอรักแม่ยกก็จะต้องเชื่อคนที่ตัวเองเชียร์พรรค หมอชอบคนนั้นหมอก็จะต้องเชื่อคนนั้นเพราะฉะนั้นหมอก็จะได้ยินคนนั้นพูดมากกว่าคนอื่นเวลานี้หมอก็ปิดหูแล้วไม่ยอมฟังพันธมิตรเพราะฉะนั้นหมอก็จะไม่ได้ข้อมูล คนไทยจะต้องตั้ง ประเด็นใหม่ว่า เรื่องอะไรถูกเรื่องอะไรผิดไม่ใช่ใครถูกใครผิด เรื่อง MOU นี้ก็เหมือนกันนะครับข้อที่หนึ่งเรื่อง MOU เนี่ยมันผิดมาแต่ต้นเพราะมันเป็นโมฆะไม่ผ่านสภา ถามว่านายกทราบไหม นายกจะอ้างว่าไม่ทราบไม่ได้เพราะว่ามีผู้พิพากษาอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาชื่อคุณสุเทพกิจสวัสดิ์ซึ่งผมสาบานได้ในชีวิตไม่เคยรู้จักไม่เคยพบ ท่านโทรศัพท์มาถึงผมบอกว่าอาจารย์ครับผมส่งหนังสือลงทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายให้นายกตั้งแต่เดือนสิงหากันยาแล้ว2ฉบับ 2502 นะครับ ฉบับที่2บอกว่าเป็นโมฆะแต่ท่านนายกไม่ตอบนะครับแต่ผมสันนิษฐานว่าท่านรู้แล้วตามกฎหมายท่านปฏิเสธว่าท่านไม่รู้ไม่ได้นะครับข้อที่2นักการเมืองระหว่างประเทศที่รู้กฎหมายระหว่างประเทศนะครับเป็นทูตคืออาจารย์สมปองก็ดี คุณไพศาลพืชมงคลก็ดี อาจารย์ อดุลก็ดีได้บอกแล้วว่า MOU เนี่ยมันผิดรัฐธรรมนูญแล้วมันทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างไรนะครับผมไม่ต้องบรรยายนะครับ ทีนี้ก็ยังมีอีก นะครับเรื่องพระราชกฤษฎีกา ซึ่งกำหนดเขตแดน เขาพระวิหารนะครับ ท่านผู้พิพากษาอาวุโสหัวหน้าคณะยินดีก็เขียนไว้แล้วว่าการที่รัฐบาลทำอย่างนี้ เป็นการทำลายพระราชกฤษฎีกาซึ่งทำไม่ได้และเป็นการทำลาย กฤษฎีกาซึ่งลงพระปรมาภิไธยโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเรื่องเขตแดนของประเทศไทยนะครับที่หนักยิ่งกว่านั้นฟังนะครับที่หนักยิ่งกว่านั้น ผมไม่ทราบว่าใครเป็นใครนะครับ แต่มีทหารที่โทรมาถึงผมและออกชื่อนะครับผมจะไม่เอาชื่อท่านทั้งหลายมาออกนะครับ ยศ พลตรีโดยประมาณนะครับมีทุกกองทัพภาคมีทุกกองทัพภาคนะครับ แล้วบอกผมว่าอาจารย์ครับ ผมทนไม่ไหวแล้วอาจารย์ช่วยไปบอกผู้บังคับบัญชาทหารและรัฐบาลด้วย ผมบอกว่าทนไม่ไหวเรื่องอะไรเขาบอกว่าทนไม่ไหวเรื่องเถียงกันทำไม เรื่องผืนแผ่นดินเรื่อง เขตแดนนะครับมันมีแผนที่ของกรมยุทธการทหารบกซึ่งระบุไว้เด่นชัดว่าที่ที่ทหารจะต้องปกป้องประเทศเนี่ยมีอยู่ที่ไหนบ้าง รวมทั้งหนองจาน และ เขาพระวิหาร ถ้าทหารคนใดไม่ปกป้องที่ซึ่งกรมยุทธการทหารบกทำแผนที่ไว้ว่านี่เป็นหน้าที่ของทหารมันผู้นั้นเป็นทหารแต่เครื่องแบบหาใช่ทหารหารไม่ เขาบอกว่าอาจารย์ ช่วยเขียนและช่วยบอกรัฐบาลและผู้นำทหารด้วยผมก็จะนำเรื่องนี้ไปบอกด้วยอัธยาศัยไมตรีผมคิดว่าทหารเหล่านั้นทนไม่ได้แล้วผมไม่ยุนะครับให้ฆ่ากันแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือความรู้แก่อำนาจนะครับความขาดเขลานะครับความไม่เข้าใจประชาธิปไตยและความสักปักใฝ่ผลประโยชน์ซึ่งเป็นเหตุให้รัฐบาล ออกพระราชบัญญัติและมาขอพื้นที่คืนถ้าหากว่าแก้ปัญหาไม่เป็นเพราะรัฐบาลนี้ไม่มีประสบการณ์ เห็นผลงานแล้วอย่างที่ท่านบรรยายไม่ว่าจะที่พัทยาไม่ว่าจะที่สี่แยกคอกวัวไม่ว่าจะที่ราชประสงค์ท่านเข้มแข็งและเก่งและขู่ได้แต่คนดีนะครับ ท่านข่มเหงได้แต่ผู้ที่มีสันตินะครับ แต่คนที่ไม่ใช่เขมรหรอก คนที่เอาขี้ไปเทหน้าบ้านท่านเอาเลือดไปเทหน้าบ้านท่านท่านไม่เข้มแข็งนะครับท่านต้องหนีไปอยู่ในกรมทหารท่านชักช้าในการบังคับใช้กฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนรัฐบาลผมจึงเกรงว่าอันตรายย่อมเกิดจากความขลาดผมสงสารน้องๆตำรวจ ที่มารักษาการอยู่เนี่ยจะต้องรับฟังคำสั่งนะครับ โดยที่ไม่อยากทำ เมื่อเกิดการนองเลือดขึ้นครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของการนองเลือดในประเทศไทยแต่มันจะขยายวงขึ้นและความดุร้ายที่จะตามมาโดยปัจจุบันนะครับ มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ ถ้าคนแสนคนเนี่ยมีคนเกลียดเครียดแค้นอย่างจริงจังแค่100 คนเนี่ยใช้ได้แล้วครับต่อไปมันจะต้องเกิดการก่อวินาศกรรม เฉพาะถิ่นเฉพาะที่และโดยทั่วไปจะเกิดการจับตัวเรียกค่าไถ่ และจะเกิดการสังหารผู้นำและฝ่ายตรงกันข้าม คนที่จะตกเป็นเหยื่อก็คือคนที่เด่นที่สุด นะครับมหาตมะคันธีโดน นะครับซาดัตของอียิปต์โดน นะครับ ราจีฟคันธีโดน นะครับ ราบินโดนนะครับการล่าสังหารผู้นำการเมืองซึ่งเราไม่ต้องการเห็นนะครับก็จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่ารัฐบาลลุแก่อำนาจใช้ตำรวจมาขอเพิ่มขอด้านขอนี่แล้วจะมาสยายขยายสลายพวกคนดีด้วยกำลังมันจะเป็นการส่งเสริมให้เกิดการนองเลือดเร็วที่สุดนะครับขออีก1 วินาที ต่อไปนี้เราต้องพลิกประวัติศาสตร์นะครับพวกเราอย่าไปเชื่อโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลของสื่อและของนักวิชาการเราไม่ใช่ม็อบนะครับม็อบ MOB เนี่ย มันแปลว่าพวกนายทุนตั้งบ่อนพวกจับคนเรียกค่าไถ่พวกมาเฟียนะครับพวกที่ฆ่าคนโดยผิดกฎหมายเราไม่ใช่ม็อบนะครับไอ้พวกสื่อโง่ๆนักการเมืองโง่ๆรัฐบาลโง่ๆนะครับมาประณามว่าเราเป็นพวกม็อบนะครับ เอาที่มันเสียงเหมือนกันก็แล้วกันนะครับยกความเป็นม็อบนะครับ ไปให้ผู้รักษาการตามกฎหมายก็แล้วกันนะครับต่อไปนี้เราเอาคำว่าม็อบ ซึ่งเขียนใหม่นะครับจำให้ดีนะครับ ว่า MOP นะครับ MOP แปลว่า Mad Old Police นะครับแปลว่าตำรวจบ้าแก่ๆนะครับ พี่น้องตำรวจจำไว้นะครับตำรวจคนไหนที่อายุ50ขึ้นไป ไม่ทำงานนะครับเสวยสุขอยู่ในห้องแอร์แล้วมาบังคับให้ท่านทำกฎหมายพวกนี้เป็นม็อบทั้งสิ้นเป็น Mad Old Police นะครับม็อบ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 คือตำรวจแก่นะครับที่ไม่แก่เปล่าบ้าด้วยบ้าอำนาจบ้าผลประโยชน์แล้วเป็นสมุนใต้เท้าของนักการเมืองนะครับไม่ว่าจะชื่ออะไรนะครับ แล้วพวกเราเป็นอะไรครับ พวกเราจะเป็นผู้พลิกประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วยความรักชาติรักบ้านเมืองจริงๆขณะนี้ เราจะต้องเขียนแผนที่ประเทศไทยใหม่ใช่ไหมครับ ให้เหมือนอย่างน้อยที่สุดไม่ขาดทุนนะครับไม่ค้ากำไรก็ได้ แผนที่เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า MAP ใช่ไหมครับ MOAP นะครับ พวกเราเป็น MAP นะครับ MAP เนี่ยย่อมาจากภาษาอังกฤษว่า Mass นะครับ แปลว่ามวลชนนะครับมวลชน A เนี่ยย่อมาจาก Action นะครับ Action นะครับ P เนี่ยย่อมาจาก Patriot นะครับ Patriot แปลว่าผู้รักชาตินะครับพวกเราเนี่ย <coughs> เป็น Mass Action Patriot นะครับ ขอให้ Mass Action Patriot ลุกขึ้นมาทุกหนทุกแห่งในประเทศไทยนะครับในโรงเรียนในที่ทำงานในชุมชนในศาลากลางจังหวัดนะครับเรามีหน้าที่จะสืบสานปณิธานของพระผู้สถาปนาประเทศไทยนะครับเราจะต้องปกป้องขอบขันธสีมารักษาประชาชนมนตรีนะครับรวมทั้งอาจารย์เทพมนตรีด้วยแถมอีกคนหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ